พาเจอ Nook อีกแล้วจ้า ขณะนี้เวลา สี่ทุ่มยี่สิบสี่นาทีจ้ะ กับหวยรัฐบาล ยี่สิบแปด ชุดบน ประจำงวดวันที่ สิบหกเดือนสิบสอง หกสี่ ของเรานั่นเอง มีเลขอะไรบ้างเรามาดูกันเลยจ้า ยี่สิบแปด ชุดบนรัฐบาลนะคะ จะมี สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สอง สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า สอง สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า สี่ หก เจ็ด สี่ สี่ เก้า ห้า สี่ หก เก้า เจ็ด หก ห้า หก เจ็ด เก้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด นี่ก็คือ ยี่สิบแปด ชุดบนรัฐบาลนะคะ ส่วน สิบเก้า ชุดบนมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยจ้า เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม สอง สอง สี่ สอง เก้า สอง หก สาม สี่ สาม หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า หก เก้า หก เจ็ด หก ห้า อันนี้ก็คือ สิบเก้า ชุดบนนะคะ นี่ค่ะ สิบห้า ชุดบนของเราประจำงวดวันที่ สิบหก เดือนสิบสอง หกสี่ ของเรานั่นเอง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สาม สอง สอง สี่ สอง หก สอง เก้า สาม สี่ สาม หก สาม เก้า สี่ หก สี่ เก้า หก เก้า นะคะ ส่วนเลขวิ่งชุดบนก็จะมีวิ่ง สอง กับ หก นะคะ นี่ก็คือ ยี่สิบแปด ชุดบน สิบเก้า ชุดบน และ สิบห้า ชุดบนรัฐบาลนะจ๊ะ ดูกันจ้า อ่า ต่อไปนะคะก็จะเป็น สาม ตัวบน ยี่สิบ ชุดนะคะ จะมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยจ้า หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง หก เก้า สาม สอง หก สาม สอง เก้า เจ็ด สาม สอง สี่ สอง หก สี่ สอง เก้า เก้า สอง หก เจ็ด สอง หก เจ็ด สาม หก เจ็ด สาม เก้า สี่ หก สาม โอ้ย สาม สี่ หก ค่ะ ขอโทษทีนะคะ สี่ สาม เก้า เจ็ด หก เก้า ส่วนสามตัวบนสิบหกชุดนะคะ จะมี หนึ่งสองหก หนึ่งสองเก้า หนึ่งสามหก หนึ่งสามเก้า หนึ่งสี่หก หนึ่งหกเก้า สามสองหก สามสองเก้า สี่สองหก สี่สองเก้า สี่หกเก้า หกสองเก้า สามสี่หก สามสี่เก้า อุ๊ย ผิดอีกแล้ว สี่สามเก้า sorry จ้า เจ็ดหกเก้า เจ็ดสองหก เจ็ดสามเก้า นี่ก็คือสามตัวบนยี่สิบชุดกับสามตัวบนสิบหกชุดนะคะ ตบท้ายด้วยเลขวิ่งของ ชุดบนจ้า วิ่งสองกับหกนะจ๊ะ ดูกันดีๆจ้า อ้าว ตามต่อต่อต่ออย่าได้ขาดกำลังมาเลยจ้ะ นี่ก็คือ ชุดล่างนะคะ เด่นล่างยี่สิบแปดชุดของเรานั่นเอง จะมีเลขอะไรบ้างเรามาดูกันเลยจ้า ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์ห้า สองเจ็ด สองเก้า สองหนึ่ง สองแปด สองหก สองห้า เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดห้า เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งห้า หกแปด หกห้า แปดห้า เก้าแปด นี่คือ ยี่สิบแปด ชุดล่างนะคะที่เด่นนะจ๊ะ ส่วน สิบหก ชุดล่างก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองหก เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดแปด เก้าหก หนึ่งแปด หกห้า นะคะ แล้วก็ สิบห้า ชุดล่างของเราประจำวันที่ สิบหก เดือนสอง หกสี่ ก็จะมี สองหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปด เก้าหนึ่ง สองแปด หกสอง สองเจ็ด สองเก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้า วิ่ง เจ็ด กับ เก้า นะคะ ชุดล่างของเรา นี่ก็คือหวยรัฐบาลทั้งหมด สาม ชุดที่นุกลงพร้อมกันทีเดียวเลยนะจ๊ะวันนี้ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ขอให้ทุกคนพรุ่งนี้มีแต่ประสบความสำเร็จร่ำรวยไปเลยจ้า ถูกหวยรัฐบาลปังๆไปเลยนะจ๊ะ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ ดูเสร็จก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ที่ช่องให้นุกด้วยนะคะ ที่ช่องนุกธงชัยมหาลาภของเรานี่เอง วันนี้นุกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ราตรีสวัสดิ์จ้า บ๊ายบาย